นะ
บัง
ทหารนมเมียนอน สู้กับหน้าไม่เข้าเลยนะ
ยังค่ะอีทอมไปไหนอะ เอากล้องให้แล้วมาเร็วเร็ว
ก็เป็นโจร และเด็กๆพวกนี้ล่ะ
ทอมมานี่ดิ เอาถ่ายด้วยเหรอ
ไม่เป็นไรแค่นี้นะ เดี๋ยวเราก็ได้รางวัลแล้วไม่ต้องไปพูดต่อ
ไม่แอนถ่ายแล้ว ถ่ายก็ได้อะถ่ายมา
ทีนี้เดี๋ยวเรามา
อ่ะคนอื่น สอง
รางวัล
คนอื่นเขาไปถ่ายดีที่ยังไม่ถ่ายอ่ะแค่ยืนข้างๆเฉย
โจร แล้วที่เราอยู่เนี่ยเพื่อน
เอามาต่อแถวเลยเข้าเลย
ได้ไหม
คือตอนแรกป้าพูดอะเหมือนถ่ายกลุ่มก็เข้าใจว่าถ่ายกลุ่มก็เลยไปยืน
ที่ได้ยินเสียงอยู่ พูดดี
เดี๋ยวขอทีเดียว
เอาเรามาแล้วโจรไปไหนอ่ะ
ไฟต้องให้ลุงถูกป่ะ
เอาเลย
พ่อไม่ไปไหนหรือเปล่า
ไว้ไหนป่ะ มีไฟป้าบอกให้มันเอามามันก็เอามา
เดี๋ยวมันมัว ทำไมมันมัว
เราอย่าลีลาดิ
หนักกว่าเดิมเอาเดี๋ยวขอยืมก่อนไหมขอยืมของคนอื่นไหม
ให้คนถ่ายก่อนให้คนถ่ายก่อน นี่ไงมันถ่ายอยู่อันนี้วิดีโอ
นะครับ
โอ้โห
โอเคใครยังไม่ได้ถ่ายคะ
มา ไฟมึงเอาไฟให้เขาด้วยดิมึงอย่า
ก็นี่ไง กองเขาดี ป้าคะเอาคนนี้เลยค่ะ ได้เลยค่ะไม่เป็นไรค่ะ
เอาผัดกันผัดกัน
ได้ไหม
ไฟอย่าบังกล้องค่ะไฟอ่ะ
อันนี้กล้องไหนคะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวส่งเข้ากลุ่มด้วย
กล้องนี้ค่ะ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 
เฮ้ยข้าถือกล้องนี้ได้
น้องไม่ได้รางวัลแล้วที
ต้องซื้อแล้วมั้ง
ไม่ได้หรอก ไม่หรอกมันเบาทอม โอ้ยไม่ติดไม่ติด เปลี่ยนปากกาใหม่ไหม ให้คนอื่นถ่ายก่อนไหม
ขอบคุณครับ
ทอมมือสั่น
ได้ค่ะแล้วก็รูปไปด้วยรูป
โจรตัวเอง รอก่อนนะไม่ได้นะ รอสักครู่ อ่ะเรามาแล้ว เราจะแนะนำตัวให้เธอรู้จักเราสองสิงห์คณะพี่ชาววังสุรสิงห์ เราเป็นเพื่อนของ
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
ที่เจ้ายืนอยู่ พยายามที่จะลอบพาเด็กๆพวกนี้ จับซ่องโจรนะ
ยังไง ท่านบอกว่าเป็นเจ้าของคุกเราไม่กลัวหรอกนะติดคุกติดคุกเดี๋ยวก็ออก บอกได้เลยถ้าติดผู้ชายตายอย่างเดียว
พูดแปลกๆฮะ
เราก็ไม่เห็นท่านตายสักที ปากดีนะ เฮ้ยให้เกียรติด้วยนะกูเป็นโจรเลย
ถ้าอย่างนั้นเราก็มาสู้กันเลยตัวต่อตัวมหาโจรถ้าท่านแน่จริงถ้าหากว่าเราแพ้ทรัพย์สินเงินทองเนี่ยเราจะให้คุณฝากไว้กับตัวเราแต่ถ้าท่านแพ้เราท่านต้องเลิกเป็นโจร
เอา
และแล้วก็ต่อสู้กันเกิดขึ้น
เอา โหดเหี้ยม ระวัง มันน่ากลัวซะยิ่งนะ เล่นเขาต้องเข้าสายดาบ สายดาบ เฮ้ย
ได้เลยค่ะ ยิงเข้ามา
อะไรไม่มีอะไร
พี่อย่าลืมถ้าถ่ายตรงนี้จบกูซื้อเกี๊ยวได้
มึงจะทักก็ไม่ทัก
เฮ้ย คุณสอนรามมันเสียหลักแล้วจับตัวเลย จับตัว
เอาเลย นั่งลง จะนั่งไหน
ได้ยังได้ยัง ไม่ร้อนเหรอ
ร้อน
ร้อน
ลมแล้ว
พวกเธอน่าจะเป็นลมไปนานแล้วนะ
พ่อมึงทำโม ปาก
โอเคใครยังไม่ได้ถ่าย
ไหนป้าบอก ไหนป้าบอกนิดเดียวไง
มึงลาไปก่อนมึงไปหาหมอ กูไม่เคยเอ็กซเรย์นะกูไม่ได้ไปเข้าอุโมงค์หรอก อย่าพูดแบบอย่าพูดถ้าพูดแล้วพ่อมึงจะเสียใจ
ขอบคุณทุกคนนะ
มึงจะไปผ่านมและเฉาะข้างล่างใช่ไหม
มึงถามป้าที่มึงงานอีกว่า
นี่ไงเรียกเขาไม่ใส่ไปแล้วมีโทนอ่ะ
ตรงนี้ค่ะฝั่งนี้
เขาทำแค่ข้างเดียว
โอ้มีเลือกก็
เนี่ย
ทำตรงไหนอะ
นี่ไง
มาเยอะแล้วค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะ
ไปไหมไปค่ะ
ไปเลย
ค่ะ
มีอะไรบอกป้านะคะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ
เอาอะไร
ยังไม่ได้ถ่าย
ป้าคะไปดิ
อะไรเนี่ยยุง
มาพี่มายืนตรงนี้ นี่เห็นไหม
นี่จับตัวเลยไม่ต้องไปโจรเลยนะเสด็จพี่ ได้เลย เดี๋ยว
มา
อีกหนึ่ง
ไม่ชัดเลย
ถ้าพูดเรื่องนี้เสด็จพี่โทรมาจะต้อง
ไม่ชัด แต่คน
นะจะให้โอกาสเขาบอกฉันรู้เลยเนี่ยมหาโจรนายนาเนี่ยนะที่เราเป็นโจรเขาน่ะ
ไม่มีลูกกับอันนี้เหรอ
นายนา
เออเดี๋ยวไม่มีลูกกับหน้านี้
ปากดีนะอย่าพูด
ต้องหาเงินมาเลี้ยงเด็กๆกระหม่อมฉันรู้ว่าท่าน
ขอบคุณนะคะ bye bye เด็กๆได้เลยค่ะ ได้เลยค่ะ
น่ารักไม่รู้จะหาเงิน
ป้ามีงานอีกทีเมื่อไหร่ป้าขอ
กระหม่อมฉันชอบ
เป็นงาน
เดี๋ยว
เป็นงาน
เลยนะเสด็จพี่กระหม่อมฉันจะหาไปหามาให้แล้วก็ของ
ค่ะ Happy Birthday นะคะสุขสันต์วันเกิดขอให้มีความสุขมากๆคุณรักษาค่ะ
ผู้หญิง
แล้วไงต่อ
เอามาทำไมอ่ะ
งานมันเป็นงานภายในอะ งานภายในหมดเลยทั้งสองงานสามงานมีงานภายในคืออีเวนต์ของป้าจะไม่เคยมีอย่างนี้หรอกอันนี้ก็เป็นงานขอให้ป้า
ฉันจะไปเอาคอนเทนต์มาจากไหนก่อนแฮชแท็ก
ตื่นนอนถ่ายกระจกให้ห้อง
จะบ้า ขอให้ป้าไลฟ์เขาลงหมด แต่ไม่ต้องลง
จากงานอะแล้วให้เขาตัด
ป้าอย่าไปสนใจว่ายอดเท่าไหร่
อยากลงอะไรลงไปเลย
วันนี้ถ้ามันขึ้นมาใช่ไหมเขาจะย้อนกลับไป
ติดแฮชแท็กติดชื่อตัวเอง
ติดแฮชแท็ก
แฮชแท็กแล้วติดชื่อตัวเอง
เขียนให้เขาไม่รู้ว่าเจจุดเขียนเจจุดเขียน
ไม่มีจุดนะติดยาวนะเจนนิเฟอร์คิมแล้วก็ภาษาไทย
ภาษาไทยเจ
ภาษาไทย
ใช่
แฮชแท็กมาชื่อภาษาไทยแฮชแท็กภาษาอังกฤษถ้าร้องเพลงติดแฮชแท็กชื่อเพลง
โอเค
แนะนำดี
ได้เนี่ยเวลาบอกเขาก็บอกแนะนำดี
แล้วเวลามึงบอกรักนะจ๊ะทุกคนป้ารู้สึกผิดทุกครั้งเลยที่พวกหนูมาแบบมายืนรอแล้วก็ร้อนๆกันเนี้ย คืออยากให้ไปอยู่ในที่ห้องแอร์กัน แต่สถานที่ไม่อำนวยร้อนมากขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ มันไม่ครบ มันไม่ครบสิ
มันมีเท่านี้
เอาไปให้แม่ ใครอ่ะ อาจจะได้ไม่ครบนะลูกอาจจะได้ไม่ครบ ให้คนที่แก่ให้คนที่แก่
มีอะไรดูดังนะจุ๊บๆมีอะไรกับป้านะคะ
โอ้โห รู้สึกผิดดันป้าไม่ได้ว่าหนูแก่นะ เธอไม่แก่ เธอไม่แก่ ไม่แก่
ป้าน่ะแก่
มี
แค่นี้โทษทีไม่ได้เอามาเยอะ
เอาไปฝากแม่ปะ เอาไปฝากแม่
เราอะก็อ้อยเด็กอย่างเงี้ยแล้วก็เดี๋ยวมาถามว่า
ก็เป็นเด็ก
ชอบป้าเพราะอะไรชอบป้าเพราะป้าด่าเก่งค่ะ